คนดีของแผ่นดินไกลไกลถิ่นมุ่งหน้าไป สละทั้งกายใจเพื่อช่วยเหลือและตอบแทน อุทิศเจตจำนงมุ่งหน้าตรงไปทั่วแดน สังคมจะสุขแสนไปทั่วแดนแสนสุขใจ คนดีของแผ่นดินนั้นไกลถิ่นอย่างสง่างาม ตอบแทนแผ่นดินสยามให้งดงามและสดใส ช่วยเหลือเจือจุนเป็นต้นบุญคำจุนให้ ยิ้มรับวันสดใสสร้างสรรค์ไปให้สวยงาม แม้วันหนึ่งเราสิ้นลมหายใจ ไม่เป็นไรจงภูมิใจเถิดหนอ สุดตำนานสุดทางฝันวันที่รอ ไม่ร้องขอค่าตอบแทน
เดินมาเดินมาโอ้ยดูชุด
ไป
เอา
นู่นเลยไปนู่นเลย
อันนี้ สร้าง ไอ้นั่นวันที่
สร้าง
สร้างพศไหนครับ
พศตั้งแต่ผม จำได้ก็คือประมาณปี
ไหนเนาะ
43
ปีใช่ปี
ปี 43ครับปี 43รวมกันก็หลายปีเหมือนกัน
10 ปีแหละหลายสิบเลยแหละ
หลายสิบปีครับผมครับ
หลายสิบปี ครับก็หวังว่า
ก็
เราก็ต้องช่วยกันเนาะ
ครับ
จะได้ให้เสร็จจะได้ มี อะไรยิ่งใหญ่
ครับ
จะได้ฉลองจะได้ เข้าทางนี้ได้ไหมหลวงพ่อ
อัตโนมือ
อัตโนมือ
ก็คือจะต้องสร้างกัน อีก งบประมาณอีกจำนวนเยอะพอสมควรครับผม อันนี้เนาะ
สูงไปไหมประมาณสูงไปไหม ตี ใช่ แต่คือ
อันนี้
ว่า
4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
ครับ พาไปดูข้างบนหน่อยนะครับ แป๊บนึงบันทึกภาพ
เป็นนก
ครับ
อันนี้ก็เป็นชั้นสอง ซึ่งก็ ชั้นสองนี่เราทำคล้ายๆโบสถ์มหาอุดนะ แต่ว่า เราเปิดช่องเข้า3ช่อง ก็คือด้านหน้าด้านหลังเป็น คล้ายๆกับประตูหรือหน้าต่างหลอก
โอ้
แล้วก็จะมีรูปพระโพธิสัตว์ ในซุ้มนี้
ครับ คือไม่จับ
อันนี้เราออกแบบเอง
ครับ
ออกแบบด้วยตนเองแต่ว่าสั่งให้ช่างทำให้
ครับ
ส่วน เสานี้ก็ เป็นการออกแบบเองเหมือนกัน ลวดลายที่ใช้ แต่ให้ช่างเขาทำให้
ครับ
คือเขียนเป็นรูปลาย ซึ่งเป็นลายดอกบัวประดิษฐ์นะ เป็นดอกบัวประดิษฐ์เราจะขึ้นไปดูข้างบนเลยนะครับ
อันนี้หลวงพ่อออกแบบเองแล้วลายนี้
ก็ทั้งหมด <coughs> ตัวโบสถ์นี้เราก็ออกแบบเอง แล้วก็เขียนเป็นรูปออกมาข้างในนี้ก็ยังไม่มีอะไรเลย นะก็ เป็นห้องโถงอยู่พอสมควร ถึงจะ เวลาบวชเวลาอะไรก็ใช้สบาย
ครับ
มันไม่คับแคบ
ใช่ครับ คือว่าใหญ่อยู่เนาะหลวงพ่อเนาะ
ส่วนองค์พระประธานนั้น เจ้าภาพก็คือโยมจากประจวบคีรีขันธ์ ที่หุ้มไว้เนี่ยก็คือปิดทอง เราหุ้มไม่ให้ฝุ่นเกาะแล้วก็ ไม่ให้ลมพัดน่าจะเสร็จนะแท่นองค์พระประธาน
ครับ
เพราะว่ามีการ ก่อใหม่เพราะตัวเก่านั้นมันสูงเกิน เมื่อ เอาองค์พระประดิษฐานไปก็จะมันจะไปถึงเพดาน ก็รอเจ้าภาพผู้ใจบุญอยู่ ตัวเนี้ย เป็นเลขคู่กันครับ
กว้าง
ส่วนหน้าต่างก็ชั้นบนจะมี 1 2 3 4 5 6มีหน้าต่าง8ช่องแล้วก็ประตู3ช่อง
ช่องประตู
นี้ชั้นบน
ครับ
ส่วนชั้นล่างเนี่ยหน้าต่าง10ช่องประตู8ช่อง ก็คือเขียนรูปภาพออกมา ลวดลายบางอย่างก็ออกแบบเองแล้วก็แกะเองด้วย ในส่วนนี้นะ ลายดอกจันเนี่ยแกะเอง ลายกระหนกนี่ก็แกะด้วยตัวเอง ลายเสานี่แกะด้วยตนเอง มันจะมีสองแบบลายเสาอันนี้คือเสาธรรมดาเสาเล็กส่วนเสาใหญ่นั้น ก็แกะเองเหมือนกัน แต่การดำเนินการติดลายทาสีนั้นจะเป็นพวกช่างนะให้ช่างเขาทำ แต่เราแกะลายไว้ให้เขา ตั้งแต่ปี 43 นะที่ลงมือจริงๆนะครับ
43
42 เนี่ยวางไว้เฉยๆแล้วก็เว้น1 ปี พอถึง 43 เนี่ยเราเร
ขุดหลุมนะครับพอ
ิ่มต้นก็ชาวบ้านขุดหลุม ลึก 3 เมตร ที่ตรงเนี้ย มันเป็นที่แข็งนะมีดินดานอยู่ลึกใต้ดินประมาณ 18 เมตรเท่าที่นักธรณีวิทยาเขามาสำรวจ ฉะนั้นก็บอกไม่ต้องตอกเสาเข็มตอกไปมันก็ไม่สุด หนึ่งต่อหรอก ก็เลยขุดพอขุดลงไปประมาณ 3 เมตรเนี่ย ดินจะแข็งคล้ายๆหิน จอบเสียมที่ขุดไปเนี่ยมันจะมีประกายไฟขึ้น
ขุดไม่เข้า
นะต้อง เอาน้ำมาแช่1 คืน 2 คืนนะ ตักน้ำมาใส่หลุมแล้วก็แช่ไว้จึงขุดต่อไปได้ นะ
อันนั้นพุทธรูป
อันนี้เป็นซุ้มนะ ซุ้มก็จะมีทั้งซุ้มไฟแล้วก็ซุ้ม พระพุทธรูป เราจะมี1 2 3 ช่องจะมีเสาใหญ่ประดิษฐานไว้ เพราะว่าองค์พระเหล่านี้เป็นพระที่เขามาถวายนะ
ครับ
ญาติโยมซื้อก็ไม่เอาไว้ไหว้เองที่บ้านเอามาถวายวัดก็เลย ไม่รู้จะเก็บยังไง ก็เลยนำท่านมาให้อยู่ในโบสถ์นี่แหละ ให้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไปในตัว วนไปที่เดิมนะ
ครับไม่เคยสังเกตครับมาบ่อย
ไม่เคยสังเกต
ไม่เคยสังเกต
มีซุ้มเฉยๆ
จะมี อะไรนะหลวงพ่อตรงนี้จะเป็น
ตอนแรกว่าจะทำเป็นซุ้มมณฑปนะ
อะไร ครับ
แต่ว่าเมื่อทำแล้วมันจะซ้ำซ้อนกันอะไรต่ออะไรแล้วก็มันจะหนักข้างล่างด้วย
ครับนี่ก็เป็นกินนารีนะครับ
ไม่ใช่นะข้างล่าง
ครับอันนี้กินนารีอันนี้เป็นเทพธิดา
กินรี
ครับ
เทพบุตรเทพธิดา
ธิดา
มีแต่เทพเต็มไปหมด เกาะอยู่ข้างบนนั่นก็เยอะนะ หางหงส์ที่เห็นที่เป็นรูปประนมมือน่ะ ก็เรียกว่าเทวนาคะ
เทวนาคะ ไอ้ที่ซ้อนกันตรงนี้มาใช่ไหมครับที่พนมมือเนี่ย
เนี่ย
ครับ
เขาเรียกว่าหางหงส์
แล้ว นางตรงนู้นที่ อะไรนะหลวงพ่อรำอย่างนี้นะครับ รำอย่างนี้เป็นท่าคล้ายๆอย่างเงี้ย
ไหนรำตรงไหน
ครับคล้ายๆแบกโลกหลวงพ่อ แบกไอ้นั่นท่ารำเนี่ย
ไหนตรงไหน
นี่ตรงนี้ครับหลวงพ่อมาทางนี้ครับนาง
ตรงมุมหลวงพ่อ ที่หน้าบันบ่
ครับ
หนึ่งยักษ์แบก
ครับ
สองเทวดาแบก สามคือคนแคระแบก ชั้นล่างสุดนั่นหมายถึงประชาชนทั่วไปช่วยกันค้ำชูพระพุทธศาสนา ส่วนยักษ์นี้ผู้มีกำลังมากได้แก่เศรษฐีคฤหบดีผู้ที่ร่ำรวยมีกำลังทรัพย์เยอะช่วยค้ำชูศาสนา
เป็นเพราะบุญ ที่ได้มาพบ มาบรรจบ ด้วยแรงบุญ ญาณบารมี ดวงนี้ที่การุณ มาเกื้อหนุน ด้วยเมตตา วันฟ้าเปิด กำเนิดแห่งบุญคุณ เป็นต้นบุญพระคุณที่นำพา พลังชีวิต พลังที่มีจุดหมาย พลังมีคำบรรยายมากมายหลากหลายเหตุผล สู้ทุกอย่างหากทางเรื่องราวของคน สู้และอดทน ดิ้นรนค้นฝันกันไป
เจ้าคณะอำเภอขุขันธ์ท่านได้เมตตาเป็นประธานวางศิลาฤกษ์ ในปี 2542 แล้วก็เว้น1 ปีจากนั้นยังได้ริเริ่มการก่อสร้าง เป็นอุโบสถ คอนกรีต เรียกว่า เป็นอุโบสถสร้างด้วยโครงสร้างคอนกรีต แล้วก็2 ชั้นด้วยกันชั้นบนนั้นเป็นจตุรมุขคือสี่หน้า ซึ่งได้ปรารภเหตุผลสองอย่างหนึ่งก็คือชื่อเดิมวัดคือวัดพรหมสิทธิ์พรหมสี่หน้า เพื่อเป็นสัญลักษณ์เอกลักษณ์ ประการที่สองอันหมายถึงพรหมวิหารสี่ก็คือ เป็นปริศนาธรรมพรหมวิหารสี่ว่าทุกคนที่เข้ามาเห็นแล้วให้มีเมตตา มีความรักใคร่กันอย่าเกลียดชังกัน สองก็คือกรุณามีความสงสารช่วยเหลือกันการที่สามมุทิตาอย่าอิจฉาตาร้อนให้รู้จักยินดีแก่กันและกันและประการที่สี่อุเบกขา ให้วางตัว ให้เป็นหลัก อย่าให้ใครดึงอะไรไปโดยไร้เหตุผลให้ทำตัวให้เป็นเสาหลัก เป็นกลางๆว่างั้น ส่วนชั้นที่หนึ่งชั้นล่างจะเป็น อัฐมุขหรือมี8หน้ามุขด้วยกัน อันหมายถึงโลกธรรมทั้ง8นั่นก็คือลาภยศสรรเสริญสุข เสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาทุกข์ซึ่งสัตว์โลกทั้งหลายที่เกิดมาก็ต้องเผชิญกับสิ่งเหล่านี้ แล้วก็ ถ้าจะเปรียบเทียบอีกอย่างหนึ่งอาคารชั้นบนเปรียบเสมือนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าชั้นล่างคือโลกธรรม พระองค์ทรงนั่งประทับอยู่ข้างบน โลกธรรมไม่ยินดียินร้ายกับสิ่งเหล่านั้นที่บังเกิดขึ้นอันนี้ก็คือสาระคร่าวๆใน การสร้างตัวอาคารโบสถ์จะเป็นลักษณะทรงไทยประยุกต์นะ ก็หลังคามุงกระเบื้อง แล้วก็เป็นกระเบื้องเซรามิกยุคใหม่ เซลลูล่าแล้วก็ มีช่อฟ้าใบระกาทาสีทองประดับกระจก แล้วก็จะมีหน้ามุกต่างๆดังที่กล่าวแล้ว ซึ่งมีความกว้าง ชั้นล่างเนี่ย ความกว้าง 21 เมตรยาว 27 เมตร ส่วนชั้นบนกว้าง 9 ยาว 11 ก็ได้ก่อสร้างมาโดยลำดับบางปีเมื่อขาดแคลนงบประมาณ เราก็หยุดชะงักไปบางครั้งเมื่อมีงบประมาณมา จากกฐินผ้าป่าบ้างเราก็สร้างต่อ ประโยชน์ที่ใช้สอยในอุโบสถหลังนี้จะใช้ได้หลายอย่างเช่นงานอบรมปฏิบัติธรรม หรือแม้แต่งานทอดกฐินผ้าป่าต่างๆเราก็จะใช้สถานที่ชั้นล่าง บวชนาคนะบวชลูกหลานเราก็ใช้ ชั้นล่างได้ชั้นบนได้ ทีนี้นอกจากนั้นก็คือ งบประมาณที่ใช้ในการสร้างที่ผ่านมาเนี่ย ใช้งบทั้งสิ้น 18 ล้านบาทเศษๆนะก็ ยังได้ไม่ถึงครึ่ง ฉะนั้นก็จึงขอเชิญชวน ญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลาย ได้มาร่วมกันสร้าง อุโบสถหลังนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ซึ่งก็ถ้ามีงบประมาณหรือมีปัจจัยในการสร้างเราก็จะได้ดำเนินการต่อเมื่อหมดแล้วก็หยุดพักชั่วคราว ก็จะทำไปเรื่อยๆนะจะกำหนดว่ากี่ปีสำเร็จนั้นก็ไม่สามารถกำหนดได้ ก็แล้วแต่ว่าท่านใดมีบุญมีวาสนาที่จะร่วมสร้างบารมีร่วมกันก็ขอเชิญมาร่วมกัน เป็นเจ้าภาพในการสมทบทุนสร้างอุโบสถในครั้งนี้ ส่วนท่านใดที่สนใจจะร่วมอนุโมทนาร่วม สมทบทุนในการสร้างก็สามารถแจ้งมาได้ที่ เบอร์โทรศัพท์ 087-261-8517 ก็คือ ที่เจ้าวาดวัดปรือใหญ่ได้ตลอดเวลาก็ขอ อำนวยพรให้ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญ สิ่งใดที่ท่านมุ่งมา่ปรารถนาตั้งใจไว้ด้วยดีแล้วขอจงประสบความสำเร็จดังความมุ่งมา่ปรารถนาโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนทุกประการเทอญ
ญาณบารมี ดวงนี้ที่การุณ มาเกื้อหนุน ด้วยเมตตา วันฟ้าเปิด กำเนิดแห่งบุญคุณ เป็นต้นบุญพระคุณที่นำพา
คนดีของแผ่นดินไกลไกลถิ่นมุ่งหน้าไป สละทั้งกายใจเพื่อช่วยเหลือและตอบแทน อุทิศเจตจำนงมุ่งหน้าตรงไปทั่วแดน สังคมจะสุขแสนไปทั่วแดนแสนสุขใจ คนดีของแผ่นดินนั้นไกลถิ่นอย่างสง่างาม ตอบแทนแผ่นดินสยามให้งดงามและสดใส ช่วยเหลือเจือจุนเป็นต้นบุญคำจุนให้ ยิ้มรับวันสดใสสร้างสรรค์ไปให้สวยงาม แม้วันหนึ่งเราสิ้นลมหายใจ ไม่เป็นไรจงภูมิใจเถิดหนอ สุดตำนานสุดทางฝันวันที่รอ ไม่ร้องขอค่าตอบแทนจากใคร ใคร คนดีของแผ่นดินโบกโบยบินต้องสู้ไป มีเกียรติและวินัยด้วยหัวใจที่กล่าวขาน วันสิ้นลมไม่สิ้นหวังดังตำนาน ผ่านปากให้เล่าขานเป็นตำนานของแผ่นดิน คนดีของแผ่นดินไกลไกลถิ่นมุ่งหน้าไป สละทั้งกายใจเพื่อช่วยเหลือและตอบแทน อุทิศเจตจำนงมุ่งหน้าตรงไปทั่วแดน สังคมจะสุขแสนไปทั่วแดนแสนสุขใจ คนดีของแผ่นดินนั้นไกลถิ่นอย่างสง่างาม ตอบแทนแผ่นดินสยามให้งดงามและสดใส ช่วยเหลือเจือจุนเป็นต้นบุญคำจุนให้ ยิ้มรับวันสดใสสร้างสรรค์ไปให้สวยงาม แม้วันหนึ่งเราสิ้นลมหายใจ ไม่เป็นไรจงภูมิใจเถิดหนอ สุดตำนานสุดทางฝันวันที่รอ ไม่ร้องขอค่าตอบแทนจากใคร ใคร คนดีของแผ่นดินโบกโบยบินต้องสู้ไป มีเกียรติและวินัยด้วยหัวใจที่กล่าวขาน วันสิ้นลมไม่สิ้นหวังดังตำนาน ผ่านปากให้เล่าขานเป็นตำนานของแผ่นดิน ผ่านปากให้เล่าขาน เป็นตำนานของแผ่นดิน